ต่อไปโชคลาภของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกัน โอ้โห อ่ะ คนวันพฤหัสอาจารย์เตือนก่อนว่า ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของ การที่มาทำมีคนมาทำให้เราเห็นอกเห็นใจเพื่อหวังผลประโยชน์จากเรานะคะให้ระวังไว้นะคะเขาจะมาทำให้เราเห็นอกเห็นใจให้เราสงสารเขาเพื่อ เขาหวังผลประโยชน์จากเราอันนี้อาจารย์เตือนก่อน แล้วให้ระวังเรื่องของอารมณ์คนวันพฤหัสนะคะระวัง เรื่องของอารมณ์นะ คนอ่าคนวันพฤหัสอาจารย์บอกก่อนว่า อ่าพวกคุณไสยมนต์ดำไสยเวทอะไรต่างๆทำอะไรคนวันพฤหัสไม่ได้นะคะเป็นคนที่ไม่ชอบเอาให้ใครเอาเปรียบนะคะ มา คนที่เกิดวันพฤหัส มีโชคมีลาภซื้อลอตเตอรี่ติดไว้เลยยังไงก็มีโชคมีลาภผู้หญิงให้คุณผู้ใหญ่เมตตานะคะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมักจะได้เงินมาอย่างสบายๆไม่ต้องเหนื่อยงานออกแรงมาก และอาจารย์จะบอกว่าคนวันพฤหัสถ้ามีกิจการงานสิ่งใดที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่นะคะให้รีบทำเพราะว่ามีโอกาสรุ่งเรือง แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงมากไพ่พระพิฆเนศขึ้นเห็นไหม ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมีความสูงส่งรุ่งเรืองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดนะคะคนวันพฤหัส